จริงเหรอ
คลิปอ่ะอัดคลิปอ่ะ
ถึงเขาจะหน้าตาเหมือนเกาหลีเนาะ
คลิปฉัน
เหมือนเดี๋ยวว่าพี่ว่านะช่วยอยู่นิ่งๆให้พี่หน่อยไอ้เมื่อวานถ่ายคลิปก็ปวดหัวกับมันมากเลยเห็นอะ
ชัดๆเอาไปแคปทำรูปได้เลย
ช่วยอยู่เออเออนั่นแหละ
นี่นะนี่นะ 5 วินะไม่เกินนะ
เยี่ยมสุดยอด
หนึ่ง โอเคนะโอเคแล้วนะ
คลิปเฟซชัดกว่า
มองมาทางนี้หน่อย
โอ้ยอยู่เฉยๆนานแล้วมันหงุดหงิดเลย
เนี่ยอยู่เฉยไม่ได้ไง
นั่ง ไอ้ถ่ายวิดีโอเลยถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอ
อ่ะถ่ายวิดีโอก็ได้
ถ่าย
เต็มที่เลยอ่ะ
ถ่ายทำไมวันนี้มากันเยอะจังเลยอ่ะ
เออเต็มที่ อ่ะทักทายหน่อยทักทาย
เหมือน ตอนเช้าไงยังไม่ตื่น
ใครพูดเนี่ยใครพูดว่าคิดถึงใครพูด
ว่าเราอ่ะ หนูว่าทุกคนต้องไปตัดผมร้านเดียวกันแน่เลยใช่ไหม
ผมสั้นหมดเลย ผมสั้นหมดเลยมันแรง
ไม่ผู้หญิงก็ทรงเดียวกันอ่ะเออน้องผมยาวก็ทรงเดียวกันเลยผมสั้นก็ทรงเดียวกันเลย
ไม่ได้ตัดไหมเวลาไม่ค่อยมีช่วงนี้
ใช่เหรอเรา
นอนยังไม่ได้นอนเลย
ทำไง
นอนยัง
นอนยัง
ทำไง
ไม่ได้นอนเลยแต่
ไม่ได้นอนเลย
ป่วยแล้วเนี่ย
หรอ
ป่วยแล้ว
เราทักทายตอนกี่โมงอะ
อ้าวเราจะนอนแล้วเราถึงเล่นไงเราจะนอนแล้วเราอย่างเงี้ย แล้วก็หลับตอนไหนก็หลับ
มีเที่ยวกลับมาไงพอดี
หนีเที่ยวครับ
หาว่าไปเมื่อวานก็กลับถึงห้องเข้าห้องแม่2-3 ทุ่ม
น่ะขนาดตัวเองยังไม่รู้เวลาเลย
เขาไม่เชื่อกันหรอกไม่ต้องพูด
จริ
เจ๊
งๆ
เจ๊ เจ๊เสียมอีกแล้ว
ใช่เราไปทำเล็บฟรีมา
เปล่า
เออโชว์เล็บโชว์เล็บเร็ว
ไม่ทำร้านไม่ทำร้านควิงนะ
ไหนโชว์ลิปสิโชว์ลิป
เออเห็นอยู่ใน
ควิงจะได้ให้หนูทำฟรีเรื่อยๆเนาะ
หนึ่งโชว์เล็บมาหนึ่งสอง โอเค
ฉันอัดคลิป